สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รัล ณัทธมนกาญจน์ปลอดภัยแล้ว หลังจากเจอแผ่นดินไหวที่ตุรกี จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ประเทศตุรกี เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งแฟนๆจำนวนไม่น้อย ต่างพากันห่วงความปลอดภัยของนักแสดงสาวรัล ณัทธมนกาญจน์ ศรีนิกรโชค ที่ไปเที่ยวที่ประเทศตุรกีในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดนักแสดงสาวได้ออกมาโพสต์ในช่องทางโซเชียลของตนเองว่าขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ มีทั้งพี่ๆน้องๆและนักข่าวทั้งโทรและข้อความมาสอบถาม รันและคุณแม่ปลอดภัยดีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อิสตันบูลที่นี่มีพายุหิมะเข้าทำให้ต้องอยู่ในโรงแรมดูสถานการณ์ แอบลุ้นทุกคืนว่าจะได้กลับเมืองไทยไหม ทราบข่าวว่าแผ่นดินไหวที่ตุรกีเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 สถานการณ์รุนแรงมาก รันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้สูญเสียในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ตุรกี และขอส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกท่าน ที่กำลังเร่งดำเนินการค้นหาผู้รอดชีวิต #ตุรกี #Pray for ตุรกี #Pray for Syria #ซีเรีย #แผ่นดินไหวตุรกี #Pray for ตุรกีซีเรีย พร้อมด้วยได้ลงรูปภาพที่ถ่ายคู่กับหิมะสวยๆผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและฟังคลิปจากกระแสข่าวดังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ